วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันหนึ่งนะที่ผมพาคุณพ่อนะครับ ไปเลือกซื้อ มือถือรุ่นใหม่นะครับ เพราะทุกครั้งพ่อใช้ รุ่นเดิมเป็นรุ่นหัวเว่ยนะครับ โทรออกรับสายไม่ค่อยได้นะครับ ก็เลย พามา ซื้อมือถือใหม่ ก็เลยมาหยิบ มือถือรุ่นนี้นะครับ OPPO นะครับ รุ่นนี้ผมว่าสวยดีนะครับ เอ เจ็ดแปด ห้า จี นะครับ เออ ให้ถ่ายนะถ่ายถ่าย ถ่ายนี่ถ่ายกลางนี่ เออ นี่เหรอ อะไรจะปิดก็ปัดขึ้นนี่ปัดข้างหลังไหม ครับ ปัดไว้ว่าปัดปัดนี่เลยเนี่ย เออปิดเห็นไหม เออ ถ่ายวีโอเหรอวีโอขยับให้วีโอเออ หากล้องหน้านี่ เออกล้องหน้า เอาลองถ่ายมากัน ปัดปัดขึ้นปัดปัดขึ้นปัดขึ้น เออ <laughs> สีดำครับเนี่ย
เจ้าสีดำค่ะ
เออ
ถ้าสิบสองมันสองหมื่นสองอ่ะคุณลูกค้าเพิ่มอีกสองพันให้สิบสามเนาะ
โอ้
ใช่ ใช่ค่ะใช่
ห้าจี
แต่ว่าลูกค้าได้สเปคดีกว่า เพิ่มเพิ่มไปอีกนิดนึงไหม
โอ้
นี่เจ้าเดี๋ยวลูกค้าดูตัวเครื่องภายนอกก่อนนะเจ้า
อืม สวยนะสีดำสวยนะ
โอเคกำลังแกะเครื่องอยู่
สวย โอ้ เปิดเหรอ เนี่ย
กดกดกด
เออเออ
คลิกหนึ่ง
อันนี้กำลังโหลดอยู่ เออ อ่าลองเล่นพอ อืม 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 กดถ่ายตั้งกลาง เออ ลองลองถ่ายวีโอแล้ว ลองถ่ายวีโอแล้ว เออ กดท้ายเหรอ เออ เราขยับหน่อยกะ เราขยับกล้องเขายังไงเออถ่ายผมเหรอ เออนี่ไง นี่ <laughs> อ่ะกดวางเหรอ วางเลยกดเลยกดเลย เออกดกดกดวางกดกลางกดกลาง อ่าเรียบร้อยแล้วแล้วก็ปิดดึงลงขึ้นลง เนี่ยกดตะกลางนี่เนี่ย เนี่ยเนี่ย เอาเอานี่ก่อนให้ให้ให้เอา โอเค เนี่ยกดติ้ม อี เดี๋ยวชวนนะชวนไหนล่ะ เอาเดี๋ยวนี่ <laughs> ซุ้ม โอ้สวยดีป่ะเนี่ยอืม สวยดิ
ถ้าเป็นตรงกลางนี่เขาจะเปิดให้นั่งตอนเมื่อคืนนะเจ้า ประมาณห้าหกโมง
อ๋อ
เจ้า
นี่บอกนี่นี่ไง
เจ้า
นี่ผมก็จะมาถ่ายนะครับ อีกแล้วหนึ่งนะครับ